ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบ A changeable thing ทุกสิ่งมันเปลี่ยนได้ ความเดิมตอนที่แล้ว เราได้เรียนรู้ในเรื่องของ negative prefix นั่นก็คือคำอุปสรรคหรือว่า prefix ที่ใช้เติมข้างหน้าแล้วมีความหมายไม่หรือว่ามีความหมายตรงข้ามกับความหมายเดิม มีคำว่า un in im er ill dis และ de ซึ่งคำพวกนี้เติมลงไป จากความหมายเดิมที่แปลว่าใหญ่ จะมีความหมายตรงข้ามกับความหมายเดิม ซึ่งก็จะแปลว่าเล็ก จากที่แปลว่าดี เมื่อเติมลงไปก็จะแปลว่าไม่ดี มันจะตรงข้ามความหมายเดิม ซึ่งมันจะแตกต่างกับบทเรียนของวันนี้ นี้ก็คือ pejorative หรือว่ากลุ่ม prefix ที่เติมลงไปแล้วมีความหมายเป็นด้านลบเท่านั้น ซึ่งจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือคำว่า mis และคำว่า mal อย่างเช่นคำว่า fortune ในที่นี้ผมแปลว่าโชคลาภให้ความหมายว่าโชคลาภซึ่งเป็นคำนาม หากเราเติมคำว่า mis ลงไป ก็จะแปลว่า โชคร้าย match ในที่นี้คือการเข้าคู่หรือว่าการจับคู่ หากเราเติมคำว่า mis ลงไป จากที่แปลว่าจับคู่ก็จะแปลว่าคู่ที่เราจับนั้นน่ะมันผิด หรือว่าการจับคู่ผิดทำให้มันไม่เข้ากัน spell ในที่นี้เป็นคำกริยาที่แปลว่าสะกดคำหรือว่าสะกดตัวหนังสือ เมื่อเราเติมคำว่า mis กลายเป็น misspell ก็จะมีความหมายว่าสะกดผิด ใช้ในทำนองว่าเวลาที่เราเขียนชื่อ หรือว่าเขียนหนังสือ หากเราเขียนผิด เราจะใช้คำว่า misspell เป็นต้น ต่อไป function ในที่นี้ผมให้ความหมายว่าการทำงานซึ่งเป็นคำนาม หากเราเติมคำว่า mal ลงไปเป็น malfunction จะมีความหมายว่าการทำงานที่ผิดปกติ Nutrition โภชนาการ หากเราเติมคำว่า mal ลงไป จากที่แปลว่าถูกโภชนาการถูกหลักตามโภชนาการ ก็จะแปลว่าการขาดสารอาหารหรือว่ามันไม่ถูกหลักโภชนาการนั่นเอง เพราะว่าคำว่า mal มีความหมายไม่ดี Distribution ที่แปลว่าการจัดสรรหรือว่าการแจกจ่ายการกระจายออกไป หากเราเติมคำว่า mal ลงไป เป็น maldistribution จะมีความหมายว่าการจัดสรรที่มันไม่ลงตัวที่มันไม่เหมาะสมหรือจัดสรรออกไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอ ต่อไป numerical prefix นั่นหมายถึงอะไรครับ numerical ในที่นี้มันก็มาจากคำว่า number ที่แปลว่าตัวเลขนั่นแหละนะครับ ดังนั้น numerical prefix ก็เลยเป็นคำอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขหรือจำนวนนั่นเองนะครับ มีคำว่า uni ที่มาจากคำว่า unique ที่แปลว่าหนึ่งเดียวเป็นเอกลักษณ์นั่นแหละครับ mono แปลว่าหนึ่ง bi 2 tri 3 multi หลากหลายและ semi ครึ่งเดียวหรือว่ากึ่งเดียว มาดูคำตัวอย่างคำว่า cellular ในที่นี้หมายถึงเซลล์ ซึ่งอาจจะหมายถึงสัญญาณก็ได้นะ จริงๆแล้วอาจจะหมายถึงสัญญาณโทรศัพท์ก็ได้นะครับคราวนี้ในที่นี้ผมแปลไว้ว่าเป็นเซลล์หรือว่าเป็นหน่วยครับ เมื่อเราเติมคำว่า uni ลงไปเป็น unicellular ก็จะแปลว่าที่มันมีโครงสร้างเดียว หรือว่าเป็นเซลล์ที่มีเซลล์เดียวนะครับมันเป็นการผสมนะเป็นผสมคำเข้าไปปุ๊บ เมื่อเราเติมจำนวนลงไป ความหมายก็จะออกมาเป็นจำนวนนั้นๆ corn ที่แปลว่าข้าวโพด หรือว่าฝักข้าวโพดเดาออกใช่ไหมครับว่าเรากำลังจะพูดถึงคำว่า unicorn unicorn ในที่นี้ก็คือม้าใช่ไหมเป็นม้าที่มันมีเขาออกมาจากหน้าผากใช่ไหมครับ ซึ่งมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งชื่อว่า Monoceros นั่นเองนะครับ หรือว่ามีชื่อที่เป็นภาษาจีนนะครับ ที่ออกมาเป็นภาษาจีนยูนิคอร์นเวอร์ชั่นของจีนก็คือเรียกว่าคิลิน หรือว่าม้ากิเลนนั่นเองนะครับ ดังนั้นม้ายูนิคอร์นนะครับ ก็คือม้าที่มีฝักข้าวโพดออกมาจากกลางหน้าผากใช่ไหม อ้าวประมาณนั้นนะครับ โอเค ต่อไปครับ directional แปลว่าเกี่ยวกับทิศทาง ดังนั้นเมื่อเราเติมคำว่า uni ลงไปนะครับ ก็แน่นอนครับ เดาได้เลยว่าต้องเป็นทิศทางเดียวครับ ที่มีทิศทางเดียว หรือว่าไปในทางเดียวกันนะครับ unidirectional ต่อไปครับคำว่า Chrome ในที่นี้เราเคยเห็นใช่ไหมก็คือ Google Chrome ใช่ไหมนะครับ อันเนี้ยนะครับมีความหมายว่า chromium chromium เนี่ยก็คือเหมือนเป็นโลหะประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีสีออกเทาๆใช่ไหมเทาๆเงาๆอะไรแบบเนี้ยนะเราเรียกว่าโครเมียมนะครับ แต่คราวนี้พอเราเติมคำว่า mono ลงไปเป็น monochrome นะครับ ในที่นี้หมายถึงการใช้สีเดียวครับ หรือว่าถ้าพูดถึงศิลปะเนี่ย ก็คือเป็นศิลปะที่วาดภาพขาวดำหรือพูดง่ายๆใช้สีดำวาดลงในพื้นกระดาษสีขาวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เราเรียกแบบนี้ว่า monochrome นะครับ ต่อไปครับ log เมื่อเจอคำว่า log ในที่นี้นะครับ ให้เข้าใจทันทีว่า อ๋อ มันมาจากคำว่า dialogue ที่แปลว่าบทพูดหรือว่าบทสนทนา ดังนั้นนะครับ เมื่อเติมคำว่า mono ลงไปนะครับ เป็น monologue monologue ในที่นี้หมายถึงการพูดคนเดียว เหมือนกับอย่างเงี้ย การที่เราอัดคลิปลงไปนะครับ ก็คือพูดคนเดียวนะครับ เราก็เรียกว่าเป็น monologue ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี response ก็คือมันไม่มีการโต้ตอบกลับมาจากผู้ฟังใช่ไหมครับ ก็คือแบบเนี้ยเราเรียกว่าเป็น monologue หรือว่าถ้าจะพูดว่าการที่เราพูดแนะนำตัวเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็น monologue นะครับ ก็คือบทพูดคนเดียวนะครับ ต่อไปครับคำว่าโทน โทนในที่นี้ก็คือโทนเสียงนั่นแหละนะครับ หรือว่าการออกเสียง ดังนั้นเมื่อเติมคำว่า mono ลงไปนะครับ ก็จะเป็นคำว่า monotone ที่มีความหมายว่าเสียงที่ไม่มีสูงต่ำเลยนะครับ ก็คือเป็นการพูดด้วยเสียงเรียบๆนะครับ ก็คือไม่มีแบบเสียงแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คือมันไม่มีเว็บนะครับ ก็คือไม่มีสูงต่ำนะครับ ก็คือเรียบๆไปเราเรียกว่า monotone นะครับ ต่อไป คำว่า polar ในที่นี้แปลว่ามีลักษณะเป็นขั้วครับมีลักษณะเป็นขั้ว ถ้ามันอยู่ติดกันอย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นแบบ polar นะครับ และถ้าเราเติมคำที่มันบอกจำนวนลงไปอย่างเช่นคำว่า bi นะครับ bipolar ก็คืออะไรเอ่ย bipolar ในที่นี้ก็คือมีลักษณะที่มันเป็น2ขั้วครับ หรือถ้าเกิดหมายถึงคนเนี่ยหรือเป็นบุคลิกภาพของคนเนี่ยที่เป็น bipolar นะครับ ก็คือเป็นคนที่มี2บุคลิกมีอยู่2เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เป็นคนอารมณ์2ขั้วใช่ไหมที่ว่าดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรแบบนี้นะครับโอเคครับคำต่อไปครับ annual คำว่า annual ในที่นี้แปลว่ารายปีครับหรือว่าแปลว่าทุกปีมีความหมายว่ามีความหมายเดียวกับคำว่า every year นั่นเองนะครับเมื่อเราเติมคำบอกจำนวนลงไปก็คือเติมคำว่า bi ลงไปนะครับ biannual ในที่นี้เมื่อเติม2ลงไปกับรายปีก็จะแปลว่า2ปีต่อครั้งซึ่งคำนี้เนี่ยนะครับผมนะครับก็ทะเลาะกันกับ dictionary ครับในหลายๆที่ที่ผมไปเปิดดูมาเพราะว่าคำว่า biannual ใน dictionary เนี่ยนะครับเขาแปลไว้ว่าปีละ2ครั้งซึ่งมันเป็น synonym หรือว่ามันมีความหมายตรงกับคำว่า semi annual ครับดังนั้นถ้าเกิดผมว่ามันจะเกิดการสับสนนะสมมุติว่าเราเจอโปสเตอร์ใช่ไหมครับสมมุติเป็นโปสเตอร์ที่เขาบอกว่างานนี้เนี่ยนะครับเป็น biannual ผมจะเข้าใจได้ยังไงครับว่าเอ๊ะงานนี้มันจะจัดเมื่อไหร่คือปีหนึ่งมันจะจัด2ครั้งหรือว่า2ปีมันถึงจะจัดครั้งหนึ่งถูกไหมเนี่ยมันก็คือจะสร้างความสับสนนะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่ดูอยู่เนี่ยนะครับก็ให้เข้าใจกันแล้วกันนะว่ามันมี2ความหมายครับก็เราก็คือพูดง่ายอ่ะก็คือจะต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาด้วยนะครับว่าเมื่อเจอคำนี้นะครับดูบริบทของมันนะครับต่อไปครับ lingual lingual ในที่นี้มาจากคำว่า language แต่ lingual ในที่นี้เป็นคำคุณศัพท์ครับซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับภาษาครับดังนั้นเมื่อเราเติมคำที่บอกจำนวนลงไปอย่างเช่นคำว่า bi เนี่ยนะครับก็จะมีความหมายว่าอะไรก็ตามที่มันมี2ภาษานะครับเป็น bilingual 2ภาษาเห็นไหมก็คืออาจจะมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยคู่กันไปเราก็เรียกว่า bilingual นะครับต่อไปครับ Angular ในที่นี้นะครับเป็นคำคุณศัพท์นะเป็น adjective นะครับซึ่งมีความหมายว่าเป็นมุมหรือว่ามันเป็นเหลี่ยมถ้าคำว่า angular มันมาจากคำว่า angle ที่แปลว่ามุม ถ้าเป็น adjective เป็น angular แปลว่าเป็นมุมเป็นเหลี่ยมนะครับ คราวนี้ถ้าเราเติมคำที่บอกจำนวนลงไปนะครับ อย่างเช่นเราเติมคำว่า tri ลงไปนะครับ tri แปลว่า 3 ใช่ไหมดังนั้นกลายเป็น triangular ก็จะแปลว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือว่ามี 3 มุมนั่นเองนะครับ คือ triangular ต่อไปครับ trigonometry ตัวนี้ไม่มีความหมายนะ เราเคยเห็นคำว่า trigonometry ใช่ไหมตัวเนี้ยก็คือ tri แปลว่า 3 ใช่ไหมครับ trigonometry ไทยภาษาไทยก็เลยเรียกมันว่าตรีโกณมิติใช่ไหม sin cos tan นั่นเองใช่ไหมครับ เอาละต่อไปครับคำว่า mester ในที่นี้แปลว่าช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลา คราวนี้เราเมื่อเติมคำว่า 3 ลงไปเป็น trimester ก็จะแปลว่าช่วงเวลา 3 เดือนครับ หรือว่าเราจะเรียกสวยๆว่าไตรมาสนั่นเองนะครับ ในภาคเรียนเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยนะครับ 1 ภาคเรียนเนี่ยเราเรียกว่า semester ก็คือคำว่า semester เป็นว่าช่วงเวลาใช่ไหมอาจจะหมายถึงใน 1 ปีการศึกษาเนี่ยนะครับ ดังนั้นคำว่า semester มันมาจากการผสมระหว่างคำว่า semi กับ mester รวมกันเป็น semester ก็เลยแปลว่า 1 ภาคเรียน1ใน1 semester เนี่ยก็จะมี 2 semester นั่นเองครับ เอาละต่อไปครับคำว่า purpose ในที่นี้แปลว่าจุดประสงค์ครับ หรือว่าเป้าหมายนะครับ พอเราเติมคำว่า multi ลงไปเป็น multi purpose ก็จะมีความหมายว่าอเนกประสงค์หรือว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้มากมายนั่นเองนะครับ multi purpose นะครับ โอเค ต่อไปครับ cultural มาจากคำว่า culture ใช่ไหมตัวนี้เป็นคำคุณศัพท์ครับ เลยมีความหมายว่าทางวัฒนธรรมครับ เมื่อเติมคำว่า multi ลงไปก็จะเป็น multicultural ให้เดาก็เดาได้ไม่ยากเลยใช่ไหมว่ามันจะต้องมีความหมายว่ามันหลากหลายทางวัฒนธรรมก็คือมีความหลากหลายนั่นเองนะครับ เอาละคำต่อไปครับคำต่อไปคือคำว่า plex ในที่นี้เราอาจจะเอ๊ะมันคืออะไรครับ มันมาจากคำว่า complex นะครับ ที่แปลว่าซับซ้อนนะครับ ดังนั้นคำว่า multiplex ในที่นี้เลยแปลว่าหลายเท่าตัว คือซ้อนกันมากๆ เยอะๆ คือวุ่นวายนะครับ อย่างสมมุติว่าเราอาจจะเคยเจอห้างสรรพสินค้าที่มันลงท้ายชื่อด้วยคำว่า multiplex หรือโรงหนังที่ลงท้ายด้วยคำว่า multiplex เนี่ย ก็อาจจะหมายความว่าในโรงหนังนี้ก็จะมีโรงย่อยอยู่หลายโรงนั่นเองประมาณนั้นครับ เอาละต่อไปครับคำว่า annual อันนี้ผมพูดไปตอนแรกใช่ไหมว่าเฮ้ยคำว่า biannual เนี่ยมันหมายถึงกับคำว่า semi annual ซึ่งอันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าการที่เราจะมาเข้าใจคำนี้นะครับ สมมติเราไปเจอโปสเตอร์ต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ เราก็ต้องดูบริบทดูรายละเอียดปลีกย่อยนั่นแหละนะครับ ว่าเขาต้องการจะสื่อว่า semi annual เนี้ยมันหมายถึง 2 ปีครั้งหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าแปลตาม dictionary แล้วนะครับ semi annual เนี่ยก็จะแปลว่าปีละ 2 ครั้งนะครับ จะแปลว่าปีละ 2 ครั้ง หรือว่าทุกครึ่งปีนั่นเองนะครับ ต่อไปครับคำว่า colon ในที่นี้นะครับ หมายถึงเครื่องหมายทวิภาคครับ เรารู้จักเครื่องหมาย colon ใช่ไหมเครื่องหมาย colon เนี่ยนะครับเขาใช้แจกแจงครับ เอาไว้แจกแจงต่อไปว่า เดี๋ยวจะมีอะไรอีกนะครับ colon เนี่ยเป็นทวิภาค แล้วถ้า semicolon นะครับ semicolon คือไอ้เครื่องหมายที่มีจุด 1 จุด แล้วก็ข้างล่างมันเป็นลูกน้ำเนี่ยนะครับ เราเรียกมันว่าเครื่องหมายอัฒภาคครับ เอาไว้แบ่งประโยคครับ เอาไว้ขยายความต่อครับว่าจะมีอะไรต่อนะครับ ไม่เหมือนกับเครื่องหมายทวิภาคนะ ทวิภาคไว้แจกแจงอัฒภาคเนี่ยเอาไว้ขยายความนะครับ ต่อครับคำว่า final ในที่นี้ถ้าเป็นคำนามเนี่ยนะครับ หมายถึงรอบชิงชนะเลิศใช่ไหมหรือถ้าเป็น final ที่มันเป็น adjective เนี่ยมันก็จะแปลว่าสุดท้ายนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเติมคำว่า semi ลงไปนะครับ เป็น semi final ก็จะแปลว่ารอบรองชนะเลิศนั่นเองนะครับนะเห็นไหมง่ายๆใช่ไหมครับ การที่เราใช้คำบอกปริมาณเนี่ยนะครับ เอามาผสมกับคำเดิมเนี่ยนะ ความหมายมันก็เอามารวมกันครับ ซึ่งบอกเลยว่า numeric prefix เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก ก็ขอให้เราทบทวนแล้วก็ศึกษา พูดง่ายๆก็คือถ้าเราจำได้อะนะครับว่า prefix เนี่ยที่เกี่ยวกับจำนวนเนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวไหนมันแปลว่าอะไรบ้าง แล้วก็ไปรวมกับคำเดิมเนี่ย เราก็จะได้ความหมายใหม่ พูดง่ายๆเราก็ขยายคำศัพท์ ขยายฐานคำศัพท์ของเราได้มากขึ้นเป็นเท่าตัวครับ